เสียงปรบมือให้กับคุณ KengHarit อีกครั้งค่ะ โอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และวันนี้ตัวจริงเสียงจริงก็มารับรางวัลในวันนี้ด้วยขอเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ในวันนี้ด้วยขอเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> ตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยฮะ สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นขอบคุณ The Viral Hits Award มาก ๆ เลยนะครับ ที่ มอบรางวัลนี้ให้เก่งนะครับ ขอบคุณพี่ ๆ แฟนคลับทุกคนนะครับ ที่ ส่งกำลังใจแล้วก็โหวตมานะครับ แล้วก็ ขอบคุณพี่ ๆ ในวงการทุกคนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่น่าจะเพิ่มกำลังใจแล้วก็เพิ่มไฟให้เก่งในการทำงานอีกเยอะมากเลยนะครับ ฝากพี่ๆทุกคนในวงการติดตามแล้วก็ support ผลงานเก่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ และนี่คือ KengHarit ค่ะ โอ้โห เสียงเชียร์นี่ปื๊ดปาดขึ้นมาเลยนะคะ แชะภาพสวยๆกันไว้ได้นะจ๊ะโอ้โห เป็นนาทีแห่งความภาคภูมิใจนั่นเองนะคะ ขอเชิญด้านนี้ได้เลยนะคะ